สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ วันนี้คุณย่าพาทุกๆท่านค่ะ มาเที่ยวที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารนะคะ เพราะวัดแห่งนี้มีสิ่งที่สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณย่าก็เลยอยากให้ทุกๆท่านเข้ามารับชมนะคะ วัดแห่งนี้การเดินทางมานะคะ ก็แสนสะดวกสบายค่ะ เพราะ อยู่ติดถนนสายหลักเลยค่ะ เรามารับชมกันเลยนะคะว่าภายในวัดแห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เรามารับชมกันเลยค่ะ และสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่คุณย่าจะเล่าให้ทุกๆท่านทราบนะคะ วัดแห่งนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนเกิดปีชวดเลยละค่ะ พระมหาเจดีย์ภายในวัดแห่งนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ ขอย้ำนะคะว่าวัดแห่งนี้อยู่อำเภอจอมทองค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ คุณย่าขอแนะนำนะคะ ท่านที่เกิดปีชวด แวะเข้ามานะคะ มาทำบุญที่วัดแห่งนี้กันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะท่านที่ผ่านไปมานะคะ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดหรือท่านที่อยู่แถวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อย่าลืมแวะมาทำบุญที่วัดแห่งนี้กันนะคะ สำหรับวัดแห่งนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ คุณย่าก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณย่าพาชิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ